ท่านนายกรัฐมนตรีแต่ละท่านพูดว่ายังไง
อืม
ว่าเขาพวกเขาจะทำยังไงกัน
นายกไทยเราก็ไปนะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอืม
ไปครับไปไปครับ
อืม
โอท็อปของอินโดนีเซียคือ Green โอท็อปของฟิลิปปินส์คือ Digital Economy Hub ของอาเซียน
อืม
นะครับของประเทศไทยเนี่ย ทาง Thailand Countries Dialogue ใน session เนี่ยทางคณะก็พูดว่าเราจะเป็น de-stressed destination พี่หนุ่ยรู้ไหมครับว่าทำไมเมืองไทยชนะสิงคโปร์ในเรื่อง Data Center เนี่ยมาเปิดที่นี่หมด
โอ้โหเรามีที่กว้างใหญ่และเรามีพลังงานไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าที่ยังไม่ได้เริ่มเปิดเครื่องเลย มีตั้งหลายโรงเนี่ยยังต้องจ่ายค่าดำเนินการให้เขาอยู่เลยเนี่ย
จริงๆ เรื่องไฟไฟฟ้าที่ถูกที่ที่ access มีเยอะ
อ่า
access คือเยอะ แล้วเขาคำนวณในยุครัฐบาลลุงตู่เนี่ยว่าประเทศไทยจะต้องโตอย่างน้อย
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกปี แต่มันโตได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็เลยมี surplus
อ่า
สี่เปอร์เซ็นต์
บวกเข้ามา
พอเรามี surplus สี่เปอร์เซ็นต์ทุกปีเนี่ยเพราะว่าเรา project ว่าประเทศไทยต้องโต ห้าเปอร์เซ็นต์แต่โตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือได้ด้านด้านไม่ดีมันมีด้านดีซ่อนอยู่คือ
อืม
พอเรามีไฟไฟฟ้าเหลือ excess energy เนี่ยมันก็เลยทำให้ data center ต่างๆ มาเปิดที่ เพราะมันใช้ไฟฟ้าเยอะแต่ในระยะยาวก็ต้องระวังในในใน Baker McKenzie session เนี่ยเขาก็พูดว่าต้องระวังเรื่องของ carbon footprint
อืม
แล้วก็อันที่สองที่จะโดนพวก ซี แบม อ่า carbon pricing carbon tax คือ ซีเมนต์
อ่าก็คือระเบิดจากหินมาถูกไหมซีเมนต์นี่มาจากภูเขานะต้องต้องไประเบิดภูเขาแต่ว่าต้องเอาหินมาทำเพื่อให้กลายเป็นซีเมนต์ถูกไหมฮะ
ใช้ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องของ green ในอนาคต green transition เพราะซีเมนต์ก็ทำลายโลกไม่แพ้กับ
อืม
fossil fuel